นี่ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวป๊อกกี้นะคะ ไม่ใช่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ เขายังตู้ เอ ที เอ็ม นี่ป๊อกกี้ซื้อมาแล้วไม่ต้องกดตังมาก็ได้ค่ะ
อ่ะเอาซื้อมาแล้วเหรอคะ
ค่ะปิดไปก่อนนะคะ อันนี้อีกคลิปนึง
ป๊อกกี้ที่ไม่เคยเห็นทั่วไปใช่ไหม
ไม่มันบางอย่างมันเห็นอย่างอันนี้เห็นทั่วไป
ในเมืองไทย
อันอ้วนๆเมืองไทยก็มีค่ะ อ่า แล้วก็อย่าง
แต่นี้ไม่เคยเห็นจริงๆค่ะ เมลอนเนี่ยค่ะ
ก็เคยเห็นที่ฮอกไกโดเนาะ อันเนี้ยเคยกินตอนไปญี่ปุ่นหลายครั้งแล้ว ก็จะมีรสสตรอเบอรี่รสบลูเบอรี่ แต่ครั้งนี้หารสบลูเบอรี่ไม่เจอ แล้วก็อันนี้เป็นรสอะไรนะป๊าป๊าช็อกโกแลตนมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เด็กจิ๋วแกะ
เอาแกะไปแล้วค่ะ
อุ้ยเป็นป๊อกกี้ยักษ์แท่งใหญ่แบบนี้เลย
อันนี้เป็นเมลอนนะ น่าจะเป็นป๊อกกี้จากฮอกไกโดหรือเปล่า
อ๋อเป็นแบบป๊อกกี้ยักษ์
นี่ไง from ฮอกไกโดจริงๆด้วย ถ้าอะไรที่เป็นเมลอนนะคะ เขาจะมาจากฮอกไกโดค่ะ ส่วนอันนี้เป็นป๊อกกี้องุ่น อันนี้ก็มาจาก
เมลอนมาก
ชินชู ภูมิภาคชินชูอยู่ตรงไหนคะ
ชินชู
อยู่ตรงกลางประเทศ ไม่ชินจูกุชินชู ซึ่งเขาตรงนั้นเขาคงมีองุ่นอันเนี้ยองุ่นเฮียวโงะมะองุ่นดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อร่อยมาก
ขอชิมบ้างนะ
จริงเขาโวยวายเลย
อร่อยมาก
โอ้ยไอ้ก้านตรงมือจับที่ไม่มีเคลือบอ่ะมันเยอะไปอ่ะ
เยอะไปปะไม่ชอบ นี่อันนี้รสองุ่นจริงเหรอ
หึงมาก
ไหนไหนแม่แม่ขัดคำ
แต่มันสู้ช็อกโกแลตไม่ได้หรอ
อืม
แต่มันก็แปลกๆเนี่ย
อืมก็หอมเมลอนมาก
มันก็อร่อยนะ
อ่าเอาก้านมาให้แม่ไม่ได้ต้องกินเข้าไปให้พร้อมๆกันค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรสองุ่น
ลองให้องุ่นน่าจะอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเป็นไงคะป๊า
มันไม่เข้ากับป๊อกกี้อ่ะแต่มันหอมนะ
จริงเหรอหอมไหมหน้าเลอะอะไรลูกหน้าหนูเลอะอะไรคะ
เนาะ
เป็นไงไหนดมดิอืมกลิ่นแบบเยลลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หอมมากแต่ว่า
มันไม่เข้าอ่ะ เข้ามั้ย
โอ้อะดีกว่าเมลอนเพราะแม่ไม่ชอบเมลอน
เด็กถือว่าเด็กจะชอบองุ่นมากกว่าเมลอน
อืมมันก็โออ่ะแต่ว่ามันเหมาะกับเยลลี่อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองอันนี้ก็องุ่นเหมือนกันนะเอามาเปรียบเทียบกันเลยอันนี้ก็องุ่นจะเป็นองุ่นอันเล็กกว่า
แต่เดี๋ยวจิ๋วชอบไหนมากกันคะองุ่นกัน
องุ่นเหรอคะนี่น่ารักมากเลยเป็นห่อเล็กๆลูกจับเนี่ยจะเป็นสีม่วงนี่เวลาฉีกสีอย่างนี้นะคะถ้าเกิดเห็นอย่างเงี้ยแปลว่าฉีกอย่างนี้นี่ค่ะ
อ้วนเตี้ยครับ
อุ้ยพี่กระดุยตรงกลาง
อ้วนเหรอ
ไม่ไม่อันนี้เป็น defect จริงๆเราต้องเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวแม่จะหยิบให้ดูเป็นอย่างนี้ค่ะ หืมไม่มีกลิ่นหอมสู้อันนี้ไม่ได้อันนี้หอมมาก
ไม่ได้อันนี้
อันนี้หอมมาก
ไม่เปรี้ยวด้วย
อันนี้เปรี้ยวอืมอันนี้เปรี้ยวอ่ะ
อืมอันนี้อร่อยกว่า
อร่อยเลย
แปลว่าอันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยกว่ามากเนาะเนาะป๊อกกี้ squeeze อ่ะ คือเขาบอกว่าหักออกมาข้างในก็มีตรงก้านเนี่ยมันก็ยังเป็นสีด้วยอะค่ะ
อ๋อสอดไส้ข้างในก้านเหรอ
อืมอืมจริงๆด้วยนะตรงก้านมีรสชาติ
เดี๋ยวลองหักสิหักสิ
เนี่ย
อ๋อ หมดกันแล้วกับไอ้ที่แบบว่าไม่ยอมกินก้านมือจับอ่ะ
อืมเขาทำก้านให้มีรสชาตินิดนึงอ่ะยกให้ฟังค่ะ
ฮะ
ส่วนอันเนี้ย เขาบอกว่าเป็นป๊อกกี้มามี มีดี้มีดี้คืออะไรคะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ shortcake หรือเปล่า แล้วมันมีขั้นตอนอะไรหนึ่งบวกสองนี่คืออะไรคะ
ทำข้าวเตาอบป่ะ
ไม่ใช่นะ แต่ว่าอ่านไม่เข้าใจคืออะไร มันเป็นภาษาญี่ปุ่น อันนี้มีไหมคะ อันนี้ไม่มี
อืมฟังว่าอันเปรี้ยวๆเนี่ยอร่อยดีคุณแม่
มันเปรี้ยวไปอะค่ะป๊าป๊า มันเปรี้ยวเลยอะ
ไม่อร่อย
เอาสตรอเบอรี่ดีกว่า อุ้ยอุ้ยนี่อันนี้อ้วน คือดูจากรูปก็ได้ อันนี้มันจะพอไม่อ้วนเท่าไหร่ใช่ไหม ส่วนอันนี้มันอ้วนมากอะ ดูดิ อ่ะเดี๋ยวเอาออกมาเทียบขนาดไซส์ อ้วนเท่ากับอันอันยักษ์เลย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องพี่อย่าเพิ่ง
อืม
นี่เอาอันยักษ์มา อ้วนเท่ากันเลย เป็นไงคะ อืมป๊าคงชอบแบบเนี้ย เพราะว่าอะไรไหมช็อกโกแลตมันเยอะ แต่ป๊าไม่ชอบรสสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ
เหรอ
ดูสิ
อร่อยไหมจิ๋วจะทำได้ไง
เฮ้ยแต่มันก็อร่อยนะ
มันก็เลยนะ อ่ะไหนมาชิมอีกอัน
อีอร่อย
นี่แม่อร่อย ตกลงอร่อยไหมอ่ะ
อร่อย มันก็พอกินได้นะคะแต่มันไม่อร่อย
อืมมันหวานหวานไปอ่ะ
มันครีมอ่ะมันมันครีมนมมากอ่ะ
อืม อืมหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
อืม หวานครีมนมมากเลย
อ๋อเอานี้มาด่วนเลยอันนี้อันนี้ฝากความหวังที่อันนี้อันเนี้ย
อันนี้ เอาฝากความหวัง อันนี้เป็นเอานี้ก่อนมาอันนี้ อันนี้เป็นป๊อกกี้รสช็อกโกแลตส้มเมื่อเราเห็นเลยว่า เป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคะ แล้วก็มีส้มเหมือนกับว่าเนี่ย
อร่อยแน่นอน
คลุกแบบเกล็ดเปลือกส้มอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม นี่ เขียนว่าป๊อกกี้ orange peel คือเปลือกส้ม
อืม กินได้เหรอคะเปิดส้ม
ได้ค่ะ เปลือกส้มจะหอมหอม อืม กินส้มนะคะ
มา สาย dark ชิมให้
อืม ส้มไป เปลือกส้มไป ไอ้เกล็ดๆที่เห็นเนี่ยนะคะ มันคือเปลือกส้มเหนียวเหนียวทั้งหมดเลยอ่ะ มันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ
อร่อย
อืมเหนียว
หืมชอบมาก
ลองชิมดูค่ะ
หนูไม่กิน หนูไม่กิน
อร่อยมาก
จริง ไม่กิน
มันหอมมันหอมเปลือกส้ม
ปกติแม่ชอบนะช็อกโกแลตส้ม แต่อันนี้มันเปลือกส้มอ่ะ
ป้าเป็นคนชอบกินเปลือกส้ม
อืม
ปกติปอกส้มมาป้ากินแต่เปลือกเนื้อทิ้ง
เอ้ยไม่ใช่ เมื่อก่อนอะที่มันเป็นห่อห่อเปลือกส้มอะ
ใช่ใช่มันหายสาบสูญไปไหนไปก่อนตอนเอนทาน ใช่ไหม
เอ็นทาน
เขาต้องอัดไอ้นี่เข้าไปเปิดส้มอ่ะ
มันจะได้ตื่นใช่ไหมไม่มีกาแฟกินสมัยนั้น
ใช่ใช่ มันชื่ออะไรนะ
ใช่ที่มันเป็นเปลือกส้มแล้วมันแบบเหมือนบ๊วยเค็มอ่ะแต่มันเป็นเปลือกส้มอ่ะเป็นห่อสีดำๆส้มๆอ่ะ
ห่อ อืม มันหายไปไหนไม่รู้เมื่อก่อนฮิตมาก
เออใช่เมื่อก่อนเราชอบกินกันมากเลยนะ
อ่ะ
อืม
อร่อยนี่อร่อยจริง
ไม่ไม่ผ่าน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 
แนะนำแนะนำสุดยอด
ไม่ผ่าน แถวนี้ดีกว่าอันนี้เป็น
อ้อ
Trinity Almond ป๊อกกี้อัลมอนด์นะคะ เป็นครีมอัลมอนด์ปกติเราเคยกินแต่ป๊อกกี้ที่ช็อกโกแลตแล้วไปคลุกๆกับถั่วอัลมอนด์ใช่ไหมแต่อันนี้เหมือนเป็นครีมอัลมอนด์เลยอะค่ะ
อ
อ่า
ื
โอเคมันจะเขียนว่าป๊อกกี้
ม
Trinity Almond แล้วก็ตัวช็อกโกแลตเนี่ยมันจะเป็นสีอ่อน
สีอ่อนใช่
แบบนี้ อ่าพิมพ์ชิมก่อน
โอ้ย
หอมไหม
กลิ่นหอมมากเลยแต่มันมีเกล็ดน้ำตาลอยู่ทั่วเม็ดเลย
เอ้ยมันมีเกล็ดอะไรอ่ะขอเดานะตั้งแต่ยังไม่กินว่ามันน่าจะเป็น sea salt
อือหือ
sea salt แน่ๆเลยเพราะว่า sea salt จะเป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบันนี้
ไม่
ไม่ใช่เหรอลูก
น้ำตาลค่ะ
จริงเหรอ
ชัดๆเลยค่ะ
โอ้ยใช่
น้ำตาลชัดๆเลยค่ะ
มาชิมมากเลยครับ
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
อืม
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
ไม่อร่อยมาก
ตัว ตัวขนมปังนะคะกรอบมาก
ไม่อร่อย
อืมอร่อย
ตัวขนมปังกรอบมาก
เออไม่เหมือนป๊อกกี้เลยอ่ะ
อันนี้ work อันนี้ work ค่ะ อืมอร่อยอร่อยอร่อย
ก็เป็นขนมปังมา
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ sea salt ค่ะเป็นน้ำตาลจริงๆด้วยมันจะบอกว่าหนึ่งอะไรไม่รู้สองครีมช็อกโกแลตอัลมอนด์สามไอเกรดนี่คือมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะอ่านไม่ออกแต่ว่าตัว ตัวแป้งป๊อกกี้เนี่ย
แต่ปลาชอบนี่มากกว่านะ
ตัวก้านเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ปกตินะคะ
ฮะพี่ปกติเหรอ
ไม่มันอร่อยมากมันเป็นแบบกรอบชา
อืมคุณค่าคุณเดก้านไป
อืม
เอายอดมาให้ปลาเลย
<laughs> ป้าเอาอันนี้ไปเลยค่ะไม่ไหวค่ะส้มเนี่ยค่ะ
อ่ะเหลืออะไรอีกไหมฮะนี่สองอันนี้ค่ะคู่นี้ค่ะ
อันนี้กลับกินที่ญี่ปุ่นละอันเนี้ย
แต่ว่าไม่อร่อยสิ
อืม อันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะคือเคยกินรสบลูเบอร์รี่แล้วประทับใจมากเมื่อคราวก่อนครั้งนี้ไปหาไม่ได้เลยมีแต่สตรอเบอรี่ที่ก้านเป็นหัวใจแบบเนี้ยค่ะ
อร่อยมาก
ก็เลยลองซื้อมากิน
ไหนก้านหัวใจไง
ก้านมันเป็นรูปหัวใจอย่างนี้ค่ะเห็นไหม
อ๋อ
อืม
จริงเหรอ
ที่เมืองไทยก็มีค่ะ
เมืองไทยก็มีเหรอ
อืม
ฮะจริงเหรอที่ไหนลูก
เห็นว่าอย่างเดี๋ยวนี้ไม่เคยแล้ว
เซเว่นเหรออ้าว จะเลยแล้วแม่ นี่ไงห่อเขาก็จะเป็นรูปหัวใจอย่างนี้ค่ะ
อืม
ก้านนี่เป็นหัวใจเบี้ยวๆเนี่ย
อร่อย
เฉยๆค่ะ เฉยๆจริงๆแต่มันก็หอมสตรอเบอรี่นะถ้าใครชอบกินสตรอเบอรี่ก็อาจจะโอ อันนี้เป็น
อืมช็อกโกแลตส้มอร่อยมาก
อันนี้อันนี้อันนี้
เอาถึงขั้นกดเงินเลยครับเด็กจิ๋วมานี่รีวิวต่อให้เสร็จก่อนเลยคะ
นี่อันนี้ อันนี้เราชิมยังอ่ะป๊าป๊า เหมือนยังไม่ได้แกะเลยนี่ป๊าป๊า
อืมยัง
หนูจะ
อันนี้มันเป็นรสอะไรคะ
คอยเช็คดูว่ามีเหงื่อโจรมาปล้นเงินหรือเปล่า
อืม
อันนี้รสอะไรก็ไม่รู้นะมันไม่มีภาษาอังกฤษเลย มีภาษาอังกฤษคำว่ากูริโกป๊อกกี้
ป๊อกกี้ไง
share happiness แค่นี้ แล้วมันคือรสอะไรคะ แต่ว่าป้าก็เห็นว่ามันดำๆก็ซื้อมาขาวดำแต่จริงๆแม่ว่ามันเป็นรสช็อกโกแลตนมแน่ๆเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยอ่ะ หน้าตาเหมือนป๊อกกี้ปกติแต่ดูเหมือนก้านจะมีความพิเศษนะคะเพราะว่าก้านเนี่ยสีเข้มไม่เหมือนป๊อกกี้ทั่วไป
อืม
มีการวิเคราะห์ก้านด้วย
อืม
จริงๆด้วย
การกรอบมากแบบ
ก้านกรอบฉ่ำมาก
เหมือนนั้นปะ
อืม
เหมือนอันนี้เหรอ
ก้านกรอบฉ่ำมากเหมือนอันนี้เลยค่ะอืม
เหรอ แล้วตัวช็อกโกแลตนะ
เดี๋ยวนะช็อกโกแลต ช็อกโกแลตไม่ไม่เหมือนทั่วไปด้วย
ช็อกโกแลตแบบไม่มีรสชาติเหรอ
อืมช็อกโกแลตเป็นแบบขมๆ dark dark นิดนึงนะป๊า
อืมอร่อย
อืมช็อกโกแลตมัน dark เลย dark เลย
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
ตอนแรกกินไปแล้วแบบไม่ค่อยรู้สึกคือก้านเนี่ยกรอบมากช็อกโกแลต dark มาก
อืม
เหมาะกับสาย dark chocolate เหมือนอย่างป๊าป๊ามาก
อันดับหนึ่งของป้าคือส้มอยู่ดีค่ะ อันดับหนึ่งอันดับสองให้อันเนี้ยกันอ่ะ อันดับหนึ่งแค่มือไหนครับ
อันดับหนึ่งอันนี้ค่ะ
อันดับสอง
อันดับหนึ่งอันนี้อันดับสองอันดับสาม
อันดับสองแค่มือฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวงงอันดับสองเป็นองุ่นแล้วกันค่ะเหมือนน้องพิมพ์อันดับสาม
จะเรียนแบบลูกกันทำไม
อันดับสามเหรออ่ะเมลอนเมลอน แล้วก็อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่ไหวอันนี้สี่
นี่ไม่เอาด้วยนะ
อืม
ห้า
นี่ไม่ไหวด้วย
หกเออหกเจ็ดโอ้ยงง สรุปว่าอันนี้นะคะ work วันหลังไปญี่ปุ่นจะซื้อกินอีกเนาะอันนี้อันนี้หนูก็ชอบเหรอ
อันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้
แล้วแต่เนี่ยเขาเรียกเป็นคอลเลคชันเดียวกันนะ
อันนี้ไม่เอาไม่เอาค่ะอันนี้อันนี้
อันนี้มันเหมือนเป็นคอลเลกชันว่า Share Happiness นะเขาเขียนว่า
มีชื่อรุ่นไหมชื่อรุ่น
Share Happiness แล้วก็ตัวนี้ก็เขียน Share Happiness เหมือนกันเห็นไหม Share Happiness อันนี้ก็เขียนอันนี้เขียนไหม
กันแชร์ฟิตเนส
อันนี้ก็เขียนอ่ะตกลงเขียนทุกอันที่ไม่บอก อันนี้ก็เขียน
<laughs>
ไม่ใช่ละทุกอันเขียนว่า Share Happiness หมดเลยแต่อันใหญ่เขียนไหม อันใหญ่ก็เขียน
พอกันทีไปกดตังค์ต่อมาบ๊ายบายค่ะ
พอกันที
เย่
อ่ะ
เย่
พอกันทีแล้วก็เก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้กินนะคะวันหลังไปญี่ปุ่นเราจะไปหาป๊อกกี้แปลกๆมารีวิวอีก
หนึ่งสองสามสี่
บ๊ายบาย
โอเคค่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะ
อย่าลืม subscribe กันเลยแชร์